โอ้โหดูดอกของบุษบาพารวยฮะ ก็สวยงามเหมือนกันฮะ บุษบาพารวยหรือว่า เบญจรงค์ห้าสีใบด่าง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าอ่อมแซบใบด่าง ดู สีม่วงๆสวยงามฮะ ไม้ประดับที่ใบสวยดอกสวยเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลที่ ใบสวยงามดอกสวยงามฮะ นั่นก็คือ เบญจรงค์ห้าสีใบด่าง หรือว่าอ่อมแซบด่าง เดี๋ยวนี้แม่ค้าก็ตั้งชื่อให้ใหม่ฮะ บุษบาพารวยโอ้โห ชื่อก็ ถือว่าสุดยอดเลยฮะ ดูความสวยงามของใบของเขาเนี่ยออกโทนด่างขาวบ้างด่างเหลืองบ้าง ช่วงนี้หน้าแล้งนะ ก็จะ ใบก็จะเล็กลงนะ ถ้าเป็นหน้าฝนใบก็จะ อวบใหญ่กว่านี้ เนี่ย สามารถปลูกเป็นไม้แขวนก็สวยงามนะ ปลูกเป็นไม้กระถางก็ สวยฮะ จัดสวนในแนวตั้งแนวดิ่งแนวราบอะไรก็สวยงามหมดแหละฮะนะ ดูโดดเด่นนะเพราะความด่างของเขาเนี่ยสวยงาม หลายคนเลี้ยงแล้วยังไม่เคยเห็นดอกเดี๋ยววันนี้น้าเล็กพามาชมดอกกันนะ ดอกสวยๆของเขา สมบูรณ์เต็มที่ก็จะออกดอกกันฮะ ดอกก็จะคล้ายๆกับ <coughs> อ่อมแซบทั่วไปนะหรือเบญจรงค์ห้าสีทั่วไป ออกเป็นโทนสีม่วงๆนะแต่ ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เท่า อ่อมแซบทั่วไปนะเล็กกว่านิดหนึ่ง แต่ก็สวยงามน่ารัก ดูความสวยงามโดดเด่นของเขาเนี่ยสีม่วงๆอ่อนๆนะ สวยจริงๆฮะ ใคร ชอบดอกไม้ที่สามารถ ปลูกประดับได้แล้วมีดอกได้ใบก็สวยดอกก็สวยเนี่ย ก็ขอแนะนำบุษบาพารวยหรือว่าอ่อมแซบใบด่าง การปลูกนี่ก็ถือว่าปลูกง่ายมากๆเลยนะ แค่เด็ดกิ่งไปปักชำก็เกิดแล้ว เพราะเขาเป็นไม้ที่เหมือนกับไม้อวบน้ำเป็นข้อพวกนี้ เอาไปปักชำ สัปดาห์2สัปดาห์ก็สามารถที่จะ เกิดได้แล้วนะ นี่แหละ ไม้ประดับสวยงามปลูกง่าย แต่ถ้าใครอยากจะกิน ก็สามารถกินได้นะฮะ แต่น้าเล็กเห็นแล้วน้าเล็กก็ไม่อยากจะกินเห็นด่างๆสวยงามก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติฮะ ให้มันประดับสวยงาม เห็นสีเหลืองสีด่างอะไร มันก็ ไม่อยากจะกินละ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ